คลิปนี้ผมก็จะมารีวิว solution กล้องรักษาความปลอดภัยเทคโนโลยีใหม่ของ TP-Link VIGI นะครับ ซึ่งเขาเป็น IP Digital CCTV เต็มรูปแบบเลยนะครับผม จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมมาดูกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips ครับผม อุปกรณ์ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นของ TP-Link VIGI นะครับ ซึ่งทางเพื่อนผมฝากมาให้ลองตั้งค่าให้ดูหน่อยนะครับผม ตรงนี้ก็เกือบครบชุดเลยนะครับ ก็จะมีตัวกล่อง NVR หรือว่า Network Video Recorder นะครับ ก็จะเอาไว้เก็บไฟล์ที่บันทึกเอาไว้ได้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็น Network Switch หก พอร์ตนะครับ เป็น สิบทับร้อย Megabit per sec แต่ว่าจะมีจุดเด่นก็คือ สี่ พอร์ตของเขาจะเป็น Power over Ethernet นะครับ เขาสามารถที่จะจ่ายไฟให้อุปกรณ์พวกกล้องนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็มีกล้องอีก สอง ตัวนะครับ ก็จะเป็น TP-Link VIGI C ห้าสี่ศูนย์ นะครับ ที่ราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ C ห้าสี่ศูนย์ W ที่ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม กล้องทั้งสองตัวนี้เขาเป็นระบบ IP Digital CCTV เต็มรูปแบบเลยนะครับ เขาสามารถที่จะบันทึกภาพความละเอียดได้ถึง สี่ ล้านพิกเซล เป็นแบบ High Definition นะครับผม และเขายังใช้เทคโนโลยีการเข้ารหัสไฟล์วิดีโอแบบ เอช สองหกห้า plus นะครับ ซึ่งถ้าเราเทียบกับการเข้ารหัสแบบ เอช สองหกสี่ นะครับ ไฟล์วิดีโอที่ได้ก็จะขนาดเล็กกว่าถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ซึ่งจะทำให้เราประหยัดเนื้อที่ในการจัดเก็บ แล้วก็ประหยัดแบนด์วิดต์ในการส่งหรือว่าดูวิดีโอนะครับ โดยที่ไม่ลดทอนคุณภาพด้วยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเสียบ micro SD card นะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะใส่ micro SD card ลงไปได้นะครับผม ตรงนี้เลย แล้วก็กล้องทั้งสองตัวนี้เขาก็ทนแดดทนฝนนะครับ สามารถใช้ภายนอกได้ทั้งคู่เลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเรามีกล้องหลายตัวนะครับ เราก็สามารถที่จะต่อไปที่ตัว PoE switch แล้วก็ต่อให้เก็บไฟล์มาที่ตัว NVR ได้นะครับ ซึ่งตัว NVR สามารถที่จะรองรับการเก็บภาพจากกล้องได้ถึง แปด ตัวพร้อมกันเลยนะครับ และถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมีใครไม่รู้มาถอดกล้องออกไปนะครับ เราก็ยังมีไฟล์วิดีโอที่เก็บอยู่ที่ NVR อยู่ เรายังสามารถดูย้อนหลังได้นะครับ ความแตกต่างระหว่างกล้องทั้ง สอง รุ่นนี้จะมีดังนี้นะครับสำหรับกล้องรุ่น C ห้าสี่ศูนย์ เขาก็จะไม่มี adapter มาให้นะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องใช้คู่กับ PoE switch เท่านั้นนะครับ เราจะเป็นการต่อสายแลนแล้วก็จะต่อสายแลนมาที่ตัวกล้องนะครับผม เราก็จะเห็นว่าไฟเข้ามาที่กล้องแล้วนะครับ ซึ่งตัวกล้องเขาสามารถที่จะหมุนได้รอบตัว สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็จะหมุนขึ้นลงได้อีกประมาณ หนึ่งร้อยสิบ องศานะครับ คราวนี้เราก็มาที่รุ่น ห้าสี่ศูนย์ W นะครับ เขาจะมีเสาเอาไว้ต่อกับ WiFi ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ทำให้รุ่น ห้าสี่ศูนย์ W เนี่ยสามารถที่จะทำงานเดี่ยวๆได้เลยนะครับผมแค่ต่อ WiFi ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ คราวนี้จะสังเกตว่าเวลาที่เราต่อสายแลนเข้าไปนะครับผม จะเห็นว่าไฟไม่ติดนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เขาไม่รองรับ Power over Ethernet หรือว่า PoE นะครับ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้เราไม่ต้องเสียบสายแลนก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องเป็นการต่อ adapter เอานะครับผม จะเห็นว่าที่สวิตช์ของผมมีสายที่ต่อมาจากเราเตอร์หลักที่สามารถออกอินเทอร์เน็ตได้นะครับ แล้วก็สายนี้นะครับผมก็จะต่อมาที่กล้องตัว ซี ห้าสี่ศูนย์ หลังจากที่ไฟเข้ากล้องทั้งสองตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เข้ามาที่มือถือของเรา แล้วก็เปิดแอปพลิเคชัน VIGI นะครับ หลังจากนั้นเราก็กดบวกที่มุมบนขวานะครับ คราวนี้ที่หน้าจอมือถือเขาก็ให้เราสแกน คิว อาร์ code นะครับ ซึ่ง คิว อาร์ code ก็จะติดอยู่ที่กล้องอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็สแกนได้เลย เขาก็จะให้เราตั้งรหัสผ่านสำหรับตัวกล้องนะครับผม ในหน้านี้เราก็แค่ตั้งชื่อนะครับ แค่นี้เองเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็กดเสร็จสิ้น จะเห็นว่าตอนนี้เราสามารถที่จะดูกล้องได้แล้วนะครับผมสำหรับตัว ห้าสี่ศูนย์ นะครับ คราวนี้เราก็จะเพิ่มกล้อง ซี ห้าสี่ศูนย์ ดับเบิลยู นะครับ ตรงนี้จะสังเกตว่าผมไม่ได้ต่อเป็นสายแลนนะครับผม แต่ว่าจะต่อแค่ adapter อย่างเดียวนะครับ ตรงนี้เราก็สแกน คิว อาร์ code เช่นเดียวกันนะครับ แล้วเขาก็จะให้เลือกว่าเราจะเชื่อมต่อแบบไร้สายหรือเปล่านะครับ แล้วก็เลือกแบบไร้สาย คราวนี้เขาก็จะให้เราเชื่อมต่อไปที่ Wi-Fi ที่ตัวนี้เขาแจกออกมานะครับ หลังจากที่ค้นพบแล้วนะครับ แล้วก็ตั้งรหัสผ่านนะครับผม แล้วก็ตั้งชื่อ จากนั้นเขาก็จะให้เราเลือกว่าติดต่อไปที่เครือข่าย Wi-Fi ของเราอะไรนะครับ ผมก็เลือก Daddy สองจุดสี่ จี เข้าไป แล้วเราก็ใส่รหัสผ่านของ Wi-Fi ของเราเข้าไปนะครับผม พอติดต่อสำเร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับผม ถ้าเกิดว่าเรามีการใส่ เอส ดี card เข้าไปนะครับ มันก็จะให้ format เลยนะครับผม ซึ่ง เอส ดี card เราสามารถที่จะใส่ได้ตั้งแต่ แปด กิกไปถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกเลยนะครับ จากตรงนี้เราก็ใช้งานกล้องได้แล้วนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ากล้องแต่ละตัวเนี่ยขอแค่มันออกอินเทอร์เน็ตได้นะครับ มันก็สามารถที่จะใช้งานได้แบบเดี่ยวๆ แล้วก็ดูภาพสดผ่านจอมือถือได้เลยนะครับผม แต่ถ้าเราต้องการใช้งานเป็นกล้องวงจรปิดแบบเต็มรูปแบบนะครับผม เราก็สามารถที่จะเอามาเชื่อมต่อกับ NVR ตัวนี้ได้นะครับ ซึ่งวิธีการก็ง่ายๆเลย แล้วก็เชื่อมต่อสายแลนจากกล่อง NVR ของเรานะครับ มาที่สวิตช์ตัวเดียวกันเลย จะเห็นว่าที่กล่อง NVR ผมก็จะมีการต่อ adapter สายแลนแล้วก็สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ที่ต่อไปที่จอมอนิเตอร์นะครับผม แล้วก็ในกล่องของ NVR เขาก็ให้เมาส์เรามาตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็สามารถเสียบที่ข้างหน้าได้เลย ในหน้าจอนี้เราก็เลือกประเทศเป็นประเทศไทยนะครับผม แล้วก็เลือกภาษาไทย แล้วก็เลือกความถี่ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ กด next ไป เขาก็จะให้เราตั้งรหัสผ่านนะครับผม เพื่อทำให้ง่ายเนี่ยเราก็ใส่รหัสผ่านอันเดียวกันไปเลย แล้วก็ตรงรหัสผ่านของกล้องนะครับ ถ้าเกิดว่าเอาง่ายแล้วก็กดติ๊กถูกที่เช่นเดียวกับ NVR ไปเลย คราวนี้เขาให้เราปรับความละเอียดนะครับ แล้วก็ปรับได้ถึง สี่ เค เลยนะครับผม แล้วก็มาปรับโซนเวลานิดหนึ่งนะครับผมให้เป็น ยู ที ซี บวกเจ็ด จากขั้นตอนนี้ก็ให้เรากดเริ่มต้นนะครับ เพื่อให้มัน format hard disk นะครับผม ซึ่ง hard disk ที่ใส่ลงไปเนี่ยก็จะมีขนาดหนึ่งเทราไบต์นะครับ แต่ว่าจริงๆเราสามารถใส่ได้ถึง สิบ เทราไบต์เลยนะครับ แล้วก็เลือกเป็นการเปิดใช้งานบันทึกแบบวนซ้ำนะครับผม แล้วก็เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขั้นตอนนี้เขาแสดง คิว อาร์ Code ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะใช้ VIGI App เหมือนเดิม แล้วก็กดที่เพิ่มอุปกรณ์นะครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงฝั่งที่เป็น คิว อาร์ Code ของ NVR นะครับผม จากนั้นเราก็ใส่รหัสผ่านลงไป เพื่อนๆจะเห็นว่าเราสามารถที่จะเชื่อมต่อตัวกล่อง NVR ได้แล้วนะครับ คราวนี้เขาก็จะให้เราใส่รหัสผ่านกล้องนะครับ แล้วก็ใส่ไปเลย เพื่อนๆจะเห็นว่าเราสามารถดูภาพจากกล้องได้พร้อมกันที่จอมอนิเตอร์เลยนะครับผม แล้วถ้าเกิดว่าเรามาดูที่ VIGI App นะครับ เราก็จะเห็นว่าตัว NVR ของเรามี สอง กล้องที่เชื่อมต่ออยู่นะครับผม แล้วก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูได้นะครับผม ถ้าเกิดว่าพูดถึงตัวกล้อง ซี ห้าสี่ศูนย์ มันก็จะมีข้อดีที่การต่อสายแลนของมันเนี่ยกับตัวสวิตช์ที่เป็น Power over Ethernet นะครับ มันก็สามารถที่จะจ่ายไฟมาที่ตัวกล้องได้เลย โดยที่เราไม่ต้องลากสายไฟแยกต่างหากไปนะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นความสะดวกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วส่วนรุ่น ซี ห้าสี่ศูนย์ ดับเบิลยู ถ้าเกิดว่าตรงไหนมีเต้ารับไฟเราก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ ขอแค่ Wi-Fi ถึงแค่นั้นเอง สังเกตว่าตรงข้างๆเลนส์เขาก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับ ซึ่งสว่างมากๆเลยตรงนี้ไฟ แอล อี ดี ตรงนี้เขาก็จะติดขึ้นมาเพื่อเพิ่มความสว่างให้ภาพชัดเจนขึ้นตอนที่กล้องสามารถจับความเคลื่อนไหวได้ตอนกลางคืนนะครับ และจุดเด่นที่สุดเลยก็คือเขาจะเห็นภาพสี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แม้ว่าจะมืดมากๆเนี่ยเราก็ยังเห็นภาพสีอยู่นะครับผม ซึ่งตัวกล้องเขาก็จะมีความสามารถในการตรวจจับความเคลื่อนไหว แล้วก็จะหมุนกล้องตามด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะติดตั้งได้ทั้งบนเสาบนผนังแล้วก็ใต้หลังคานะครับ ตัวกล้องก็จะสามารถจับความเคลื่อนไหวได้รอบทิศทาง แล้วก็จะหมุนตามด้วยนะครับผมแล้วเราก็สามารถกำหนดพื้นที่จับความเคลื่อนไหวได้ด้วยนะครับ ให้เจอปุ๊บแล้วก็แจ้งเตือนปั๊บเลยนะครับผม อย่างเช่นผมกำหนดพื้นที่ตรงหน้าห้องตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีใครเดินผ่านตรงตำแหน่งนี้ มันก็จะแจ้งเตือนเข้ามาที่มือถือเลยนะครับผม แล้วเราก็สามารถที่จะตั้งค่าการแจ้งเตือนอีกแบบหนึ่งได้ โดยการขีดเส้นเอาไว้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีใครเดินข้ามเส้นไม่ว่าจะไปหรือกลับนะครับผม มันก็จะมีการแจ้งเตือนเข้ามาที่มือถือเช่นเดียวกันนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็จะมีการแจ้งเตือนด้วย ถ้าเกิดว่ามีใครจงใจมาบังกล้องนะครับผม แล้วเรายังสามารถที่จะตั้งค่าไล่ผู้บุกรุกได้โดยการกระพริบไฟ แล้วก็จะมีเสียงเตือนออกมาจากกล้องด้วยนะครับผม ภาพที่ถ่ายได้ตอนกลางคืนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัวกล้องเขาก็จะมีระบบ Smart ไอ อาร์ เพื่อที่จะป้องกันภาพมืดเกินไป หรือว่าภาพสว่างเกินไปนะครับผมแล้วก็จะมีระบบ สาม ดี ดี เอ็น อาร์ แล้วก็ Wide Dynamic Range ที่มีในกล้องรุ่นใหม่ๆนะครับ ซึ่งทั้งสองความสามารถนี้ก็จะทำงานร่วมกันในการปรับภาพส่วนที่มืดให้สว่างขึ้น แล้วก็จะช่วยลดสัญญาณรบกวนหรือว่า noise ในไฟล์วิดีโอทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นด้วยนะครับผม แล้วกล้องทั้งสองรุ่นนี้เขาก็ยังมี built-in microphone แล้วก็ลำโพงในตัวนะครับ ก็เราสามารถที่จะพูดคุยกันผ่านกล้องกับแอปพลิเคชันบนมือถือได้เลยนะครับผม นานาทำอะไรอยู่คะ
กำลังยืนเล่นอยู่
ซึ่งความสามารถนี้เราสามารถที่จะใช้งานได้จริงนะครับ อย่างเช่นเราจะพูดคุยกับคนที่มาส่งของที่หน้าบ้าน หรือว่าเราจะแจ้งเตือนคนที่มาจอดรถขวางประตูบ้านก็ย่อมได้นะครับผม กล่าวโดยสรุปก็คือเจ้า TP-Link VIGI C ห้าสี่ศูนย์ แล้วก็ C ห้าสี่ศูนย์ W นะครับ ซึ่งก็จะเป็น IP Digital CCTV แบบเต็มรูปแบบเลยนะครับ เขาสามารถที่จะให้ภาพชัดได้ถึง สี่ ล้านพิกเซล แล้วก็ดูกลางคืนก็ยังเป็นภาพสีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะดูภาพสดแล้วก็ย้อนหลังได้ง่ายมากๆผ่านมือถือเลยนะครับผม และตัวกล้องเขาก็จะมีฟังก์ชันหลากหลาย อย่างเช่นการจับความเคลื่อนไหว การหมุนตาม หรือว่าการแจ้งเตือนต่างๆนะครับพร้อมการรับประกันอีก สาม ปีเลยนะครับผม ผมว่าถ้าเทียบกับราคาเนี่ยก็ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมมองว่ากล้องตัวนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะออกแบบการใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเรามีบ้านขนาดเล็ก แล้วก็อาจจะใช้ตัว VIGI C ห้าสี่ศูนย์ W เนี่ยตัวเดียวก็ได้นะครับผม หรือว่าถ้าเราเป็นธุรกิจที่ใหญ่ขึ้นมาแล้วเรามีกล้องหลายตัวที่ติดอยู่รอบบริเวณเนี่ยเราก็สามารถที่จะดูกล้องได้พร้อมกันผ่านตัว NVR เลยนะครับผมแล้วก็ยังสามารถที่จะดูผ่านมือถือจากที่ไหนก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งผมมองว่า solution ของ TP-Link VIGI เนี่ยเขาสามารถครอบคลุมได้ตั้งแต่บ้านหลังเล็กๆ ไปจนถึงธุรกิจขนาดกลางๆได้เลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจผมก็จะใส่ลิงก์ข้อมูลเพิ่มเติมเอาไว้ที่คำอธิบายใต้คลิป แล้วก็จะปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์นะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบการรีวิวอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Daddy Tip ด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม